ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เราจะมารับ iPhone สิบสอง วันแรกของประเทศไทยกันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราถึงห้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับเครื่องกันเลยนะครับ ไว้เจอกันครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราได้รับเครื่อง iPhone มาแล้วที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะครับในการทำเรื่องนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกล้องกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยว ไว้เจอกันนะครับผม ก็นะครับ เราจะมาถ่ายรูปกันที่ตึก MAHANAKHON นะครับ แต่ว่า คิววันนี้เต็มแล้ว งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปถ่ายพรุ่งนี้กันใหม่ก็ได้นะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ก็เราจะมา จองตั๋ว เดินขึ้นสกายวอล์กตึก MAHANAKHON นะครับ ซึ่งเมื่อวานเรานบไปเรียบร้อย เพราะว่าไม่รู้เขาเปลี่ยนเวลาจอง ซึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงเช้าเดี๋ยวเราจะมาต่อแถวจอง เพราะว่าเขาแจกบัตรรอบเที่ยงนะครับ ก็ เดี๋ยวไว้ไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ก็นะครับ ตอนนี้เราได้ตั๋วมาที่เรียบร้อยนะครับ รอไปสองชั่วโมงนะฮะ รอแต่สิบโมง ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วก็ เดี๋ยวไปอ่านหนังสือกัน เพราะว่าเขาให้ขึ้นตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ตอนกลางคืนเรามาพบกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ ตึก Mahanakhon ค่ะ เย้ ก็คือเราจะขึ้นไปข้างบน เพราะว่าเขาเปิดให้ขึ้นฟรี ไม่เสียตังค์
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
If you're feeling all right, let me hear you say yeah. All right, one more time. You feel good, let me hear you say, oh yeah. I know, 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 I know.